คุณนี่แหละกูไม่จะจูลบแต่กูเที่ยว ไอ้ใจเต็มมาใจพลื้อแล้ว พลื้อแล้วกูเลยมาแล้ว แครงกูนี่ แหลกคนยิงกันตกใจมั่มไปย้ำเอาไก่พัวเพื่อนเด็กเดียว ปากกันแล้วกูแล้ว จริง ไม่ได้ทำปลื้ม มึงทำดีๆตัวกูขี้ลาตานะกูไม่ชอบนะ กูลาตาจริงเลย ลาตามึงกูขี้ลาตาจริงเลยมึงจำได้ไหมแกวันคนที่วัด พ่อตาก็จุดลูกตัดแกบนหน้าบ้านนี่ไม่บอกกู ปวดตูปลัวกูตกใจกอดน้องเมียกูป้าโยยังไม่แก่ปีได้โลกเหมือน งั้นอุบาทอย่างนี้ไม่ใช่ลาตาเลย จริง ลาตา ลาตาวันนั้นตายห้องได้ยุ่น ทำไรต้องแหลกด้วยยู เวลาลาตาต้องดูเอา ไหลไล่หลามึงแถวบ้านกันภาษาปังหาเลย ไอ้ต้มจัดเจนไปเด่นบุญ คิงโต โตเอ้ย ใช่ โต วู เรียกทำไมยู มึงเดียวตีแลกบัตรเราตี มึงไปพิมพ์บัตรให้กูสักปันไว้ตัว บัตรได้ละ บัตรแต่งงานนี่คุยแต่งงานก็ใช่ไหม ที่แต่งงาน เจ้าเจ้าไอ้นี่แรงเลยแล้วเราโรกันอยู่นี่ มันภาษาอังกฤษโร จ้าสมมุติภาษาอังกฤษคำว่ากิน is ทำตัวเองมันกันกิน is กินแล้วกินให้กลั้น อันมึงทำได้ไหมจัดเจนติดบุญกูเลยหลาน กูแต่งกูโดนละ ภาษาอังกฤษนี่กินนี่ is ภาษาไทยคำว่ากินมากรับประทาน ฉัน แดก แตกเลือด ยัด จุก เรื่อยๆก้าวไปไหนปลากันเป็นเลยแม่เต็มเรือเลย อันนี้ กูไม่ยอมนี่ ภาษาอังกฤษจะคำว่าเมียของฉันเมียของฉัน my wife อะไรของ my wife ผัวของฉัน husband ให้ร้อยก็ว่าผัวอาจเป็น เห็นเมีย my wife เมียแก่เลย my wife ถ้าเมียเด็กแค้นได้ รู้ไม่จริงอย่าแต่พูด มันภาษาอังกฤษนะ ต้องเรียนรู้แก เพราะประเทศไทยเราเข้าสู่อาเซียนแล้ว ภาษากะเบนรู้ไหมรู้ ภาษากะเบน คำว่าปีบ่อง น้องเนียง ปีรักน้องบองสลันเนียง น้องรักปีเนียงสลันบอง สูบกัญชา ตัดไม้ไผ่ทำบ้อง ใช่ สวยเลย แล้วไอ้นี่ไปเอาอันนู้นฟังกันเหนื่อยกู เนี่ย แล้วมาซอยว่าเตอ พ่อมีมาเจียวชี้นะ กูเชื่อผมนับถือนะครับ ครับ กูชี้นะ เออ กูชี้ เชื่อ ซอย กูเชื่อผมเป็นของกินมึงคนนะ นาวชี้นะ ผมเป็นของกินมึงคน แหลงมึงเลยเหรอ เปรียวกับกูนี่ อันนั้นเที่ยวบ้าอยู่ปะนั้น ไป ไปไหนอะ ตามใจมึงแหละ เด็กการุณกูมาอยู่ในวัดกูไป ใช่ ใช่ ใช่ลำนะ ชี้นะ ใช่ลำนะ พ่อมาอยู่กัน วิเกอร์นะ วิเกอร์นะ พ่อมาดูเลย กูเชื่อว่าจนใช่ ใช่ลำ ประมาณนี้นะ เฮ้ย ร้อยอะ มันร้องนี่ ร้องปลื้มรถตุ๊กๆ อยู่แล้ว แปลกๆ เป็นกูแหละ ไปไตไปไหนก็ไป ไปเลยไป วิเกอร์นะ ชี้นะ ไปก็ได้ พี่หวง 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 หวงไหน จึงนั่นแหละ พ่อผมไปนะ พี่หวงนะ แล้วก็ไปแล้วค่อยว่าไรอยู่ พี่หวง พี่หวงไม่รู้ผมเหรอ ไปตา ขอเบี้ย 30 ดิ นะพี่หวงนะ ได้ กูมาใจดำไหม แต่เบี้ยกูอยู่แค่บ้านโน่ มึงเอามา 20 แล้วกูได้มันลดไปเอา 30 นู่นตัวเดียว นะ ได้ ได้ เออ กูชี้ตังค์ 20 ดิ กูชี้ กูชี้ กูชี้ตังค์ 20 ดิ กูชี้ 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 ตังค์ 20 ดิ ไอ้ไรดีลูก ตังค์ 20 ดิ เขายีไกไปเลยอย่างมัวอยู่ เอาไป 20 บาท ไอ้กะไปไอ้ปอนอย่ามายุ่งนะ ว่า ไป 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 พี่หวง พี่หวงเนี่ยตังค์ 20 ตอนเดียวพี่หวงไปเอา 30 นู่นมาผมนะ เออ เนี่ยแกนะ เออ มึงคราวแต่เดี๋ยวใจกูมาเนี่ย หมดแล้วแหละ เปรตนู่นไม่ลบแล้ว ไอ้เด็กโบ เพื่อนเอาเบี้ยจะได้โบ เออ เนี่ย แกก็ว่าแล้วยังหัว เพื่อนเอาเบี้ยจะได้ยังหัวไอ้โบ มา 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 อย่าเบี้ยผมเบี้ยชี้นู่น กูชี้นู่นไอ้โบ อ้าว ใช่ปะนั้นน่ะ พี่หวง ใช่อะ พี่หวงไปเอาไปที่พี่หวง นะพี่หวงนะ ได้ แต่ว่ากูเดินอยู่แก่เปียกเอามาอีกที่แล้วกูได้มันไปว่า